Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2825 กระบี่ตัดนิรันดร์ การต่อสู้ปะทุขึ้นแล้ว เพียงแต่นับจากนี้หลินสวินมองไม่เห็นอะไรแล้ว การต่อสู้ของระดับนี้วิชามรรคและวิธีที่ใช้ล้วนเกินขอบเขตที่เขาเข้าใจได้ แม้แต่เสียงยังถูกตัดขาด สาเหตุอยู่ที่แม้แต่เสียงมรรคในการต่อสู้ยังแผ่อานุภาพของระดับนิรันดร์ออกมามีภัยคุกคามถึงชีวิตต่อผู้อยู่บนมรรควิถีเช่นเขา หลินสวินไม่อาจไม่กังวล กระทั่งเขานึกถึงเรื่องมากมายในอดีต นึกถึงทุกเหตุการณ์ตอนอยู่นอกโบราณสถานทวยเทพเมื่อปีนั้นที่ศิษย์พี่สี่หลิงเสวียนจือกับอาจารย์อาคงเจวียถูกยักษ์ใหญ่อมตะพวกนั้นตามล่าพร้อมเขา นึกถึงเรื่องที่สยาจื้อกับตนอาบเลือดหนีตายยามมุ่งหน้ามาโลกยอดนิรันดร์ ทั้งนึกถึงภาพยามไทเสวียนพาเขาหนีออกมาจากแดนผนึกเรืองแสงด้วย เรื่องในอดีตพวกนั้นล้วนเกี่ยวข้องกับการถูกศัตรูล้อมปราบตามล่า ล้วนทำให้ผู้คนรู้สึกกดดันและเดือดดาลเช่นนั้น ครั้งนี้ดูเหมือนว่าภาพแบบเดียวกันจะปรากฏอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ ทันใดนั้นเงาร่างหลินสวินสั่นสถานทัศนวิสัยและการได้ยินฟื้นคืนกลับมาทันที จากนั้นก็เห็นเฉินหลินคงหอบหายใจผมเผ้าสยายยุ่งร่างขาดวิ่นเลือนรางดูหน้าอนาถหาใดเปรียบทำให้หลินสวินใจกระตุกวูบทันที กระบี่ตัดโลกี้หมุนวนกลางอากาศกำลังต้านการโจมตีของเท่าดึกดำบรรพ์มากมายแต่เห็นชัดว่ากระบี่ตัดโลกี้ต้านทานได้ไม่นานแล้วกำลังส่งเสียงครวญรุนแรง ห่างออกไปเท่าดึกดำบรรพ์ระดับนิรันดร์10 กว่าคนสีหน้าอำมหิตและเฉยชา เฉินหลินคง เจ้าเป็นรูปจำลองเจตจำนงเท่านั้น ยืนหยัดได้ถึงตอนนี้ก็ไม่ง่ายแล้วอย่าดิ้นรนอีกเลย มีคนกล่าวเสียงขรึม แม้จะพูดเช่นนี้การโจมตีของพวกเขากลับดุดันรุนแรงยิ่งกว่าเดิม รูปจำลองเจตจำนง หลินสวินอึ้งงันอย่างอดไม่ได้ รูปจำลองเจตจำนงหนึ่งห้ำหั่นกับร่างต้นระดับนิรันดร์10 กว่าคนถึงตอนนี้เช่นนั้นร่างต้นของเฉินหลินคงจะแข็งแกร่งระดับใด ตอนนี้กลับเห็นเฉินหลินคงถอนใจยาวกล่าวเสียงต่ำเหมือนยิ้มเยาะตนเองตั้งแต่เกิดมาข้าคนแซ่เฉินไม่เคยอนาถเช่นนี้มาก่อน เขาเงยหน้าขึ้นทันใดในตาเหมือนมีเปลวเพลิงโหมกระหน่ำแววยิ้มเยาะตนเองบนสีหน้าถูกความนิ่งสงบเข้าแทนที่ เดิมที่เห็นแก่ว่าพวกเจ้าเป็นพวกน่าสงสารที่ติดอยู่ในแหล่งสถานสุภโชค ไม่อยากเปิดฉากเข่นฆ่า แต่ตอนนี้ดูท่าว่าข้าคนแซ่เฉินจะคิดไปเองฝ่ายเดียวอยู่บ้าง ขณะกล่าวทั้งตัวเขาลุกโชนขึ้นมากลิ่นอายกดดันหาใดเปรียบแผ่บอบอวนทั่วฟ้าดาราแถบนี้ เฒ่าดึกดำบรรพ์พวกนั้นในตาหดรัดคล้ายสังเกตเห็นความผิดปกติ ลงมือพร้อมกันอย่าปล่อยโอกาสให้เขาพลิกสถานการณ์ ไม่เสียดายค่าตอบแทนกำจัดเขาซะ ดี ตูม ท่ามกลางเสียงสนทนาเฒ่าดึกดำบรรพ์10 กว่าคนต่างใช้วิชาก้นหีบแต่ละคนอานุภาพเกรียงไกรเรียกสมบัติออกมา พริบตานี้อานุภาพไร้ใดเปรียบราวปกคลุมฟ้าดินบททลายห้วงอากาศกระหน่ำโจมตีเข้ามา กระบี่ตัดโลกี้ที่ถูกโจมตีเป็นอย่างแรกส่งเสียงครวญถูกซัดจนลอยคว้างกลับมาอย่างแรง ตูม เฉินหลินคงที่เงาร่างดุจเพลิงผลาญก็ต้านแรงโจมตีนี้ไม่อยู่ร่างสลายกลายเป็นธุลี เห็นอยู่ว่าหลินสวินกำลังจะโดนลูกหลง กระบี่ตัดโลกี้ที่ลอยคว้างกลับมาพลันส่งเสียงใสเร้าระทึกหมุนวนกลางอากาศปราณกระบี่ดุจธารเพลิงม้วนพัดออกมา เผาทำลายการโจมตีทั้งมวลเป็นจุลสลายไปกลางอากาศ นี่ เฒ่าดึกดำบรรพ์10 กว่าคนที่อยู่ห่างไปในตาหดรัด จากนั้นก็เห็นเงาร่างหนึ่งปรากฏตัวตรงหน้าหลินสวินทั้งตัวอบอวลด้วยเปลวเพลิงไพศาลกฎเกณฑ์ลึกลับกลายเป็นลายเทพหมุนวนขับเน้นให้เขาเป็นดั่งผู้อยู่เหนือเทพอัคคี คนผู้นี้ก็คือเฉินหลินคง เพียงแต่ต่างจากก่อนหน้านี้กลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากตัวเขาน่ากลัวถึงขั้นทำให้เฒ่าดึกดำบรรพ์ที่อยู่ห่างไปพวกนั้นพลันรู้สึกถึงแรงกดดัน เพียงชั่วขณะสีหน้าพวกเขาจริงจังอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนรู้ว่าผู้มาเยือนคือร่างต้นของเฉินหลินคงแต่พวกเขากลับคิดไม่ถึงว่าร่างต้นของเฉินหลินคงจะน่ากลัวเช่นนี้ ชิง กระบี่ตัดโลกี้ตกสู่มือเฉินหลินคงส่งเสียงใสไม่หยุดราวกับโห่ร้องยินดีใจที่เดิมตึงเครียดของหลินสวินเปลี่ยนเป็นปั่นป่วนซัดโหมขึ้นมา ตอนนี้เฉินหลินคงแข็งแกร่งถึงขั้นทำให้เขาไม่อาจคาดเดาแค่มองก็พาให้คนรู้สึกสงบใจ คล้ายต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายโลกดับสลายก็ไม่ต้องกลัว สหายน้อยดูให้ดี เฉินหลินคงดีดนิ้วครั้งหนึ่งกระบี่ตัดโลกี้พลันทะยานสู่ฟากฟ้าแล้วฟันลงมา ตูม แค่กระบี่เดียวเท่านั้น ยามฟันตัดอานุภาพไร้ใดเปรียบนั้นกลับกระเทือนจนเฒ่าดึกดำบรรพ์ระดับนิรันดร์10 กว่าคนเงาร่างไหวเอ็นแต่ละคนกลิ่นอายพลิกม้วนยากจะรับจนเกือบกระอักเลือด ค่า แน่นอนว่าเฒ่าดึกดำบรรพ์พวกนี้ไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำผนึกกำลังพุ่งเข้ามา ฟ้าดาราแถบนี้ปั่นป่วนตกอยู่ในสถานการณ์อลหม่านยิ่งยวดวิชามรรคและสมบัติชวนประหวั่นราวมรสุมคลั่งแน่นขนาดม้วนพัดมา เฉินหลินคงไม่ลนลานฟันกระบี่ออกไปอีกครั้ง ตูม การโจมตีของเฒ่าดึกดำบรรพ์พวกนั้นถูกโต้กลับถูกกระบี่เดียวซัดจนแตกซ่านแม้แต่เงาร่างของพวกเขาที่พุ่งเข้ามาก็ถูกโจมตีบางคนเซถอยหลังไปทั้งอย่างนั้น เขาใช้เจ็ดกระบี่สั่งสมพลังอย่าให้เขาทำต่อไปรีบขวางเขาไว้ เฒ่าดึกดำบรรพ์คนหนึ่งเหมือนมองอะไรออกส่งเสียงตะโกนออกมา เฒ่าดึกดำบรรพ์คนอื่นผงะในใจแต่ละคนเหมือนสู้สุดชีวิตอานุภาพน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมแล้ว พอมองเฉินหลินคงอีกครั้งสีหน้าเขานิ่งสงบยืนนิ่งอยู่จุดเดิมเปลวไฟมากมายไหลวนทั่วตัวไม่มีสัญญาณว่าจะถอยหรือหลีกหลบแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามเขากลับลงมืออย่างต่อเนื่อง ฟัน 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 กระบี่ตัดโลกี้ฟาดฟันอากาศไม่หยุด ทำลายการโจมตีของเฒ่าดึกดำบรรพ์พวกนั้นจนพินาศสะเทือนจนพวกเขาเลือดลมตีกลับหน้าเปลี่ยนสีไม่หยุด กระทั่งเฉินหลินคงฟันกระบี่ครั้งที่8ในบรรดาเฒ่าดึกดำบรรพ์พวกนั้นมีคนอดกระอักเลือดไม่ได้ทั้งมีคนศาสตรามักเสียหายบ้างถูกปราณกระบี่ฟันบาดเจ็บแต่ละคนสภาพทุลักทุเล แต่พวกเขากลับไม่อาจสนใจเรื่องพวกนี้ ด้วยตอนนี้พวกเขาทุกคนล้วนสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามร้ายแรงซึ่งแผ่ไปทั่วร่างราวกับมหาเคราะห์วันสิ้นโลกใกล้มาเยือนกระตุ้นจนพวกเขาขนพองสยองเกล้า ตั้งแต่บรรลุถึงระดับนิรันดร์พวกเขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงทางโลกแล้วต่อให้เผชิญหน้ากับมหาเคราะห์แห่งยุคก็มีความมั่นใจว่าจะก้าวข้ามได้แต่ตอนนี้พวกเขากลับรับรู้ถึงกลิ่นอายแห่งความตาย ไป พวกเขาเลือกหลบหนีทันที ด้วยพลังของพวกเขาภายใต้สถานการณ์ที่ใช้สุดกำลังมั่นใจต่อให้เป็นศัตรูแข็งแกร่งระดับเดียวกันก็หยุดพวกเขาไม่ได้ ทว่าเวลานี้เอง บนท้องฟ้าเหนือเมืองเทพสุภโชคซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปไกลพลันเอ่อล้นด้วยพลังกฎระเบียบหลากสายราวกับสิ่งต้องห้าม คล้ายถักทอเป็นตาข่ายยักษ์แผ่กระจายทั่วฟ้าดาราในพริบตา พลังของกฎระเบียบลายทาน เฒ่าดึกดำบรรพ์10 กว่าคนนั้นเพียงรู้สึกว่าตัวแข็งทื่อพวกเขาที่มองข้ามอุปสรรคและพันธนาการเวลาได้เวลานี้กลับเหมือนติดอยู่ในบ่อโคลนทั้งเหมือนปลาหนีตายถูกแช่แข็งในน้ำ ฟัน เวลานี้เฉินหลินคงใช้กระบี่ตัดโลกี้ซึ่งสะสมพลังไว้นานแล้วฟันกระบี่ครั้งที่9ออกมา กระบี่นี้คล้ายเบิกฟ้าผ่าดินทะลวงนิรันดร์การฟันตัดเวลาได้ กระบี่นี้มีในแห่งอิสรนิรันดร์คงอยู่ชั่วการรางๆกระบี่นี้เรียบง่ายเหนือขอบเขตของกฎระเบียบมหามรรคบนโลกนี้ไม่ใช่สิ่งที่โลกนี้สมควรมีได้ เมื่อกระบี่นี้ฟันลงมา แสงกระบี่ไร้ใดเปรียบฝังกลบฟ้าดาราแถบนี้ในพริบตาทุกอย่างล้วนเปลี่ยนเป็นขาวโพลน หลินสวินใจสถานหากไม่ใช่ว่ามีพลังจากเฉินหลินคงปกป้องแค่กลิ่นอายเสี้ยวหนึ่งที่แผ่ออกมาจากกระบี่นี้ก็ฆ่าเขาได้นับร้อยครั้ง ไม่มีเสียงคำรามไม่ยินยอมดังก้องสถานฟ้าสะเทือนดิน ข้าฝึกปราณมาถึงตอนนี้ต่อให้ไม่พูดถึงเรื่องต้องติดอยู่ในแหล่งสถานสุภโชค ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะประสบหายนะถึงตายในวันนี้นิรันดร์อะไรกัน โกหกทั้งเพ มีเสียงคำรามด้วยความเดือดดาลดังขึ้นแฝงความโกรธแค้นอย่างเห็นได้ชัด นิรันดร์ไม่ได้หมายความว่าไม่ร่วงหล่นหรือ มีเสียงผิดหวังหมดหนทางดังสะท้อนเจือความขมขื่น ข้าแค้นนัก เสียงมากมายดังขึ้นไม่นานก็ทยอยหยุดลงแล้วหายไป เมื่อเบื้องหน้าสายตาของหลินสวินกลับมาชัดเจน ก็เห็นฟ้าดาราเดิมยุ่งเหยิงไปหมดทุกหนแห่งเต็มไปด้วยรอยแยกบิดเบี้ยวห้วงอากาศแปรปรวนว่างเปล่าโหมกระหน่ำม้วนซัดส่งเสียงอึงอนเหมือนเทพผีร่ำไห้ ระดับนิรันดร์10 กว่าคนนั้นหายไปแล้ว เบื้องหน้าสายตาเต็มไปด้วยความวังเวง ตายแล้วหรือ ในใจหลินสวินสั่นสะท้านถึงขีดสุด ด้วยพลังของข้าไม่อาจสังหารพวกเขาได้อย่างมากก็แค่บาดเจ็บสาหัสถึงอย่างไรบุคคลที่ก้าวสู่ระดับนิรันดร์ก็ฆ่ายากนัก เฉินหลินคงที่อยู่ด้านข้างเก็บกลิ่นอายทั้งตัวพลางเอ่ยเสียงเบาแต่มีพลังของยอดสมบัติลายทานที่ท่านปู่ข้าเหลือไว้ในเมืองเทพสุภโชคคอยช่วย ทำให้ข้ามีโอกาสกำจัดพวกเขาในครั้งนี้ ยอดสมบัติลายทาน หลินสวินใจกระตุกวูบอย่างหนักหน่วง นึกถึงสมบัติกระดองเต่าสีดำที่ชายชุดเขียวทิ้งไว้บนท้องฟ้าเหนือเมืองเทพสุภโชค แต่ในใจเขายังไม่อาจเข้าใจ ระดับนิรันดร์ไม่กลัวการกัดกร่อนของเวลาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งสามารถต้านทานเคราะห์มรรคห้าเสื่อมรับมือกับการดับสิ้นของยุคสมัยได้ นี่คือบุคคลที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ระดับใด แต่บุคคลเช่นนี้ก็ร่วงหล่นได้หรือ บนโลกนี้ไม่มีใครไม่ตายต่อให้แจ้งมรรคนิรันดร์จนไม่เสื่อมไม่ดับ แต่ก็ถูกเคราะห์มรรคห้าเสื่อมโจมตีถูกเคราะห์ดับสิ้นไร้ชีพสังหารถูกผู้ร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการสับเปลี่ยนยุคสมัยนั้นกำจัดได้ เฉินหลินคงพูดถึงตรงนี้แล้วเหมือนตระหนักบางอย่างได้เขาถอนใจยาวเฮือกหนึ่งอย่างอดไม่อยู่ครั้งนี้หลังจากใช้พลังของร่างต้นทำให้ข้าไม่อาจอยู่ในแหล่งสถานสุภโชคได้อีก มิฉะนั้นจะถูกพลังไร้รูปที่ผู้ร้ายหลังม่านนั่นวางไว้รอบแหล่งสถานสุภโชคโจมตีและกักขัง น้ำเสียงเจือความคับข้องเสี้ยวหนึ่ง แม้สังหารระดับนิรันดร์ได้มากมายแต่กลับเสียโอกาสอยู่ในแหล่งสถานสุภโชค ทำให้เขาไม่ยินยอมอยู่บ้าง นี่ก็คือหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมก่อนหน้านี้เขาไม่ยอมใช้ร่างต้น หลินสวินไม่อาจเข้าใจความคิดของเฉินหลินคงกล่าวว่าผู้อาวุโสพวกผู้อาวุโสอูยังต่อสู้อยู่พวกเราควรไปช่วยหรือไม่ เฉินหลินคงยิ้มกล่าวทำไมเจ้าไม่รีบจากไปแล้วหรือ หลินสวินกล่าวจริงจังช่วยคนเป็นเรื่องเร่งด่วนเรื่องอื่นล้วนไม่สำคัญ เฉินหลินคงตบบ่าหลินสวินพลางกล่าวนิสัยเจ้าตรงใจข้านัก ในเมื่อบีบจนข้าใช้ร่างต้นแล้ว แน่นอนว่าย่อมไม่อาจเมตตาวางมือไปเช่นนี้ ขณะกล่าวเขาพาหลินสวินพุ่งวาบไม่กี่ลมหายใจก็ย้อนกลับทางเดิมมาถึงหน้าเมืองเทพสุภโชค แต่สิ่งที่ทำให้หลินสวินประหลาดใจยิ่งคือกลางฟ้าดารายามพวกเขามาถึงการต่อสู้ของพวกอูยังหลงเซี่ยงซิงเจียจักรพรรดินรกเลือดทมิฬปิดฉากลงพอดี รูปจำลองเจตจำนงระดับนิรันดร์พวกนั้นล้วนถูกทำลายจนราบคาบ เฉินหลินคงคล้ายตระหนักถึงอะไรบางอย่างอดยิ้มขืนขึ้นมาไม่ได้ถอนใจยาวกล่าว ทุกท่านทำไมพวกเจ้าถึงเรียกร่างต้นออกมาเล่า ถ้าเป็นเช่นนี้ภายหน้าทางถอยของพวกเจ้าก็เหลือแค่ทางเดียวแล้ว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป